My name is Daniel Bokert. I come from Phang Nga. I stay in Khao Lak.
ค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 7 ของน้องทหารใหม่แล้วนะคะ เราไปดูกันว่าน้องๆ เริ่มฝึกอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ฝึกอะไรบ้างคะ วันนี้มีฝึกอะไรบ้าง
สำหรับวันนี้ก็มีการฝึกในเรื่องของท่าเคารพครับท่าวันทยหัตถ์นะครับแล้วก็ท่า พระราชทานอีกท่าหนึ่งคือท่านั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์แล้วก็ท่าเลิกนั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์ ท่าหมอบท่าลุก แล้วก็ท่าถอดหมวกสวมหมวกครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ
ไปติดตามชมกันค่ะ
ได้ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ผมพลทหารอารันดาเนียลโบเกิร์ตครับ
มาจากประเทศอะไรครับ เป็นลูกครึ่งเหรอ
โอ้ ใช่ครับ ผมอยู่ประเทศไทย ส่วนพ่อมาจากเนเธอร์แลนด์ครับ
Speak English ให้ ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
My name is Daniel Bogert. I come from Phang Nga. I stay in Khao Lak.
โอเค
ครับ